หายไปแล้ว 1 ล้านประหยัดน้ำมันสุดๆ เพียง 1 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลเท่านั้น สวัสดีครับ ผมปื้มจาก HPC Garage นะครับ วันนี้อยู่กับรถ Mercedes-Benz C-Class 220D Avantgarde ปี 2019 สีขาวมุกสวยๆ คันนี้นะครับ และบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ ใช้งานมาน้อยมากๆ เลขไมล์ตกปีละหมื่นนิด ๆ เท่านั้น ความพิเศษของ C220 คันนี้นะครับ เป็นตัว Facelift แล้วปี 2019 เนาะก็เป็นตัว Facelift ที่จะมาพร้อมกับไฟ LED High Performance นะครับ ที่บอกเลยว่าฉลาดมาก ๆ สามารถเปิดปิดไฟสูงได้อัตโนมัติเมื่อความเร็วเกิน 40 ขึ้นไปนะครับ สมมุติเราไปเจอรถที่ต่างจังหวัดนะครับขับทางไกล ๆ มืด ๆ ยาว ๆ อย่างนี้ ไม่มีรถสวนมาเขาจะเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติเลย และยังมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็น Diamond Grille ที่ให้ความหรูหราพร้อมกับโลโก้เบนซ์ใหญ่ ๆ แบบนี้ ส่วนเซ็นเซอร์กะระยะก็มีมาให้นะครับ ถึง 4 จุดเลยด้านหน้า นี่นะครับ เป็นสภาพห้องเครื่องของรถที่บอกเลยว่าใช้งานน้อยมากๆ ทุกอย่างน็อตเดิมแต้มสีนะครับ แก้มนะครับ ตะเข็บฝากระโปรง ทุกอย่างเดิมหมดไม่มีการถอดนะครับ ตะเข็บสวยมาก มาดูที่ล้อนะครับ จะเป็นล้อ 5 ก้านคู่นะครับ 18 นิ้ว รัดมาพร้อมกับยางมิชลิน Pilot Sport 4 ตัวท็อปเลย เบรกนะครับจะเป็นระบบดิสเบรกแบบ ABS ทั้ง 4 ล้อเลย เหลี่ยมสันต่างๆของเจ้าคันนี้นะครับ ก็สวยมากๆเลยบอกเลยว่าไม่มีการชงหนักจมน้ำพลิกคว่ำแต่อย่างใดแน่นอนสำหรับ C220D นะครับ ที่เป็นตัว Facelift แล้วก็จะได้ไฟท้ายที่เป็น LED เต็มระบบแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟถอยนะครับ มาพร้อมกับ diffuser ท้ายนะครับ ที่เป็นทรงท่อคู่ สีโครเมียม สวยๆหรูๆแบบนี้ สไตล์เบนซ์สุด ฝาท้ายของคันนี้นะครับ ก็เป็นแบบไฟฟ้าให้แล้ว เปิดขึ้นมาก็จะเจอชุด First Aid Kit นะครับ ที่ยังอยู่ครบทุกอย่างนะ และเจ้า C คันนี้นะครับเรายังสามารถพับเบาะข้างหลัง คนขับให้ราบลงไปเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกด้วยนะครับ นี่เลย มาเริ่มกันที่ชายบันไดหรือ scuff plate นะครับ บอกเลยว่าสภาพยังไม่เคยแกะพลาสติกเลยนะ สวยๆ เดิมๆ 100%แน่นอน แล้วก็พวกตัวสติกเกอร์นะครับ บอกเลยว่าเดิมจากโรงงานทุกจุดสวยมากๆ และที่โดดเด่นมากๆสำหรับ W205 ตัว C คันนี้นะครับ ก็คือลายไม้นะครับที่ให้มาเยอะมากๆรอบคันเนี่ย มีทั้งแผงประตูหน้าหลังนะครับ และตัวคอนโซลกลางนะครับ ที่ให้ลายไม้มาโอ้โหแผ่นใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็นลายไม้แบบด้านนะครับ ไม่เป็นเงาๆเหมือนสมัยก่อนแล้ว ที่ให้ความหรูหรา luxury และก็สุขุมมากๆเลย ที่วางแก้วนะครับก็ให้มาถึง 2 จุด มาดูกันที่ออปชันตรงคอนโซลกลางนะครับ คันนี้มี touchpad มาให้เรียบร้อยนะครับ สามารถควบคุมจอกลางได้ง่าย ๆ ผ่านการ touch ขึ้น touch ลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอย่างนี้ได้เลย โหมดของการขับขี่นะครับ ก็สามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ มีถึง 5 โหมดด้วยกัน คือ Individual Sport Plus Sport Comfort Eco นะครับ ถัดมานะครับเราก็จะเจอนาฬิกานะครับ บอกเลยว่าคันนี้เรือนหนึ่ง3 ล้านกว่าบาท เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าต้องซื้อรถคันละ 3 ล้านกว่าบาทถึงจะได้นาฬิกานะครับผม อ้าวต่อแอร์นะครับ เป็นแอร์แยก 2 โซนนะครับ พร้อมระบบออโต้ไล่ขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอกับหน้าจอ 12.3 นิ้วนะครับ ที่บอกเลยว่ารองรับการเชื่อมต่อได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับ เป็นบลูทูธ เป็น Apple CarPlay ตัวหน้าจอนะครับ สามารถบอกข้อมูลของรถได้อย่างครบครันเลย และคันนี้ยังมาพร้อมกับ ไฟนะครับ Ambient Light ถึง 64 เฉดเลยด้วยกัน สามารถปรับจูนเอาได้เลยนะครับ ว่าเราชอบแบบไหนอยากได้สีแบบไหนในรถของเรา ไฟก็จะปรากฏให้ทั้งรอบคัน ตัวพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ สามารถควบคุมจอและก็เป็น cruise control ได้นะครับ ส่วนเรือนไมล์นะครับจะเป็น LED กึ่งอนาล็อกนะครับ และเห็นไหมครับนั่นเลยคือเลขไมล์ของคันนี้นะครับ อยู่ที่ 69,000 กิโลเท่านั้นเอง ด้านแผงประตูนะครับ กระจกเป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะ แล้วก็ตัวเบาะไฟฟ้าสามารถปรับได้ 10 ทิศทาง และไฟหน้านะครับที่บอกว่าเป็น Adaptive ก็สามารถใช้โหมดออโต้ในการขับขี่ได้เลยตลอดทางนะครับ ช่องเสียบ USB ของคันนี้นะครับจะอยู่ในช่องเก็บของนะครับ มีให้ถึง 2 จุดเลย เบาะด้านหลังนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้มีพร้อมม่านรอบคันนะครับ และก็ยังมีแอร์หลังนะครับสำหรับผู้โดยสารท่านไหนที่ขี้ร้อนนะครับ ก็สามารถส่งแอร์หลังไปให้ก่อนได้เลย และเดี๋ยวเรามาสรุปราคากันนะครับ ว่ารถมือ 2 คันนี้ราคาหายไปล้านหนึ่งเหลือเท่าไหร่ และสำหรับราคาของเจ้า C220d Avantgarde ตัวนี้นะครับ ปี 2019 ผมขอเสนอราคาอยู่ที่ 1,450,000 บาท ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจรถนะครับ อยากจะเข้ามาดูรถมาลองขับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ HPC Garage เราเปิดทุกวันนะครับ
และเหมือนเดิมครับทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ